เราก็มาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งเช่นเคย จากคลิปเมาส์มอยหลังคอนเสิร์ต YOASOBI ลงคลิปไวมากครับ <laughs> อ๋อ ใช่คลิปนี้ฉันกลับมาถึงบ้านอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็แล้วก็อัดเลยแบบฉันกลับไปถึงบ้านประมาณแบบห้าทุ่มมาเที่ยงคืนกว่าก็อัดแล้ว ก็นั่นแหละเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวลืมไงมันมีหลายหลายเรื่อง ซึ่งมันก็มีหลายเรื่องที่ฉันแบบข้ามๆไปเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรรวมๆแล้วคอนเสิร์ตนี้ก็ enjoy ดี ซึ่งไอคนเม้นก็คือไอแทนอ๋อไอแทนที่เคยมาลงคลิปตกปลากับเรา <laughs> ขอบคุณที่มาเม้นฮะ เอาละต่อมา spoil หนังหยินหยางศึกมหาเวทสถาน something ผมชอบภาคนี้มากกว่าอีกภาคหนึ่งนะ ทั้งฉากแอคชั่น เอฟเฟกต์อาคม หรือบทหนังตัวละคร รวมถึงนักแสดงที่มารับบทในเรื่องด้วย แล้วก็อะไรต่างๆ ภาคนี้คือดีหมด ก็สำหรับเราเนี่ย เราว่าตัวแอนิเมชันเนี่ยมันมันสวยสวยทั้งคู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะแบบมีการใช้พลงพลังเหมือนแฮร์รี่ภาคท้ายๆมากกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่มันข้ามไปได้ยากนิดนึงก็คือมันมีความวายอ่ะมันมีความจิ้นวายถึงแม้มันจะไม่ไม่ชัดเจนมาก แต่เขาดูจากการปั้นฉากอะไรพวกนี้เขาก็แบบพยายามจะใส่เรื่องนี้เข้ามาอยู่ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเสียงแตกแต่เราว่าโดยตัวเนื้อความของหนังมันมันก็ดีแหละ เพราะมันมี part สืบสวนหนังมันมีชั้นเชิงมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่า ก็เข้าใจได้ Horizon ภาคนี้เป็นของใหม่เลย ผมคงต้องดูว่าซื้อดีไหม เพราะว่าเกมเก่ายังเล่นไม่จบเลย ฉันว่าถ้าดูจากที่รู้ๆมาเนี่ย จริงๆแล้วอาวิชาก็น่าจะเล่นใกล้จบแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยก็ดูฉันเล่นจบมันก็ส่งประมาณนี้อ่าแต่ Forbidden West นี่ดูของใหม่เดี๋ยวเราว่ากัน จากคลิป Lossless Scaling ใช้มานานแล้ว แต่สำหรับคนเพิ่งใช้บอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆ คุ้มกับเงินที่เสีย ส่วนตัวเกมลองแค่ Monster Hunter Wilds Beta หนึ่งเท่านั้น เพราะมัน Optimize ได้แย่จริงๆ ส่วนเกมอื่นไม่มีปัญหา มันช่วยได้เยอะ แต่ต้องยอมรับว่า Input Lag มันเยอะมาก บางคนอาจจะหงุดหงิดได้ แต่ส่วนตัวเอามาใช้ในการดูอนิเมะเป็นส่วนใหญ่แนะนำเลยฟินมากๆ ในการดูอนิเมะ หกสิบ เอฟ พี เอส ภาพคมชัดจริงจริง แล้วถ้าเราเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยนะ สมมุติเรามีจอ โฟร์ เค เราเปิดจอเล็กๆ มัน upscale ได้ด้วย ถ้าถ้าทำเป็น มันจะมีฟังก์ชันประมาณว่า ปกติเวลาเราทำกับจออื่น แล้วเปิดจอเล็กๆ มันจะแบบมีขอบบนขอบล่างใช่ไหม มันมีฟังก์ชันนี้ด้วย crop input ว่าแบบให้ crop ข้างบนเข้าไปเท่าไหร่ ข้างๆเข้าไปเท่าไหร่ แล้วมันจะทำให้ไม่มีปัญหา ก็ลองดูฮะ เราก็ใช้ในการดู YouTube เยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะการดู gameplay ของคนอื่นเนี่ย การที่คนอื่นเขาอัดมา หกสิบ เฟรม แล้วฉันเห็นแบบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฟรมนี่ก็ว้าวเหมือนกันนะ ต่อมาคลิปดีครับ คนส่วนมากเขาไม่ล็อกเฟรมกัน แล้วพอใช้ frame gen ภาพก็วุ้น แล้วก็มาโทษแอปทั้งๆที่ตัวเองใช้ไม่เป็น จริงๆเราว่ามันก็เป็นปัญหาของการ Optimize ไม่ค่อยดีด้วยแหละ มันถึงได้แบบแบ่งทรัพยากรกันไม่ค่อยได้ เราก็มาสอนวิธีการแก้ไขให้มันใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเฉยๆ ก็ก็ เราก็พอเข้าใจได้ทั้งในทุกๆฝ่ายนะ ขอบคุณที่แชร์ครับ เจ๋งมากเลยก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะฮะ ต่อมาจากคลิปตอบคอมเมนต์ จี ที เอ สี่ ซื้อที่ไหน ผมซื้อผ่าน Amazon แล้วได้ key มาเสร็จก็เอาไป redeem ใน Steam ได้เลยครับ ไม่ติดล็อกอะไรนะ อ๋อ คือหน้า Steam ของมันเนี่ย มันเปิดไม่ได้ แต่ว่าเราเอา key จากที่ไหนก็ได้มา redeem ใน Steam ได้ใช่ไหมโอเค โอเคครับ ถ้าอย่างถ้าอย่างนั้นก็น่าจะพอได้อยู่ อาจจะไปซื้อในแบบ จี ทู เอ หรือว่า ซี ดี Key หรือ Amazon ประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ ต่อมากลับมาที่คลิป Lossless Scaling เวลาหันหัวมันกระพริบไหมครับ บอกเลยครับว่ากระพริบ เพราะว่าคลิปไอไอโปรแกรม Lossless Scaling เนี่ย มันมันไม่รู้ข้อมูลอะไรในตัวเกมเลย คือถ้าเป็น ดี แอล เอส เอส Frame Gen หรือว่า เอฟ เอส อาร์ Frame Gen เนี่ย มันจะรู้ว่าอะไรเป็น ยู ไอ เพราะว่าแบบมันฝังตัว Frame Gen เข้าไปในเกม แต่ Lossless Scaling เนี่ยมันเช็คแค่ภาพ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่รู้ว่าตัวละครคืออะไร มันก็อาจจะแบบเกิดการสร้างเฟรมที่แบบรูปผิดได้ ก็เลยเกิดเป็นหัวกระพริบตอนเดินตอนหันอะไรพวกนี้ฮะ โปรแกรมนี้มีมาหลายปีแล้วนะ เพิ่งรู้จักมาไม่นาน เห็นใช้กันในเครื่องเกมพกพา ใช่ แต่ว่าไอ้ที่มีมาหลายปีเนี่ย ตัว frame gen มันมีมาประมาณสักปี ปีกว่าเองมั้ง เพราะว่าเราใช้มาตั้งแต่ frame gen แบบ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยอะคลิปคุณภาพมาก ได้เอาน้องมาใช้สักทีนอนคลังมาตั้งนาน <laughs> คือคลิปนี้มันจะมีประโยชน์ไอ้โปรแกรมนี้มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคนที่จะใช้อะเขามีการ์ดจอที่ไม่เก่าแต่อยากใช้ต่ออะไรประมาณนี้ฮะ ที่เก่าแล้วแต่อยากใช้ต่อเออพูดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีการ์ดจอใช้ได้ไหมครับอ่ะถ้าตอบแบบตรงคำถามเป๊ะๆนะ ก็คือใช้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีการ์ดจอจะมาพิมพ์แบบนี้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราเดาจากคำถามเนี่ยนะ น่าจะออกทรงประมาณว่า ถ้าใช้การ์ดจอ onboard เนี่ยใช้ได้ไหมครับ เราก็จะตอบว่าถ้าเล่นเกมอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าการ์ดจอ onboard เนี่ยเล่นเกมมันวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฟรมมันน้อยมากอยู่แล้ว เงื่อนไขของมันก็คือเราต้องมีการ์ดจอที่ run เกมได้ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ เฟรม โดยที่การ์ดจอวิ่งไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต้องไปลอง cap เฟรมดู ซึ่งถ้าจะใช้เนี่ยมันจะใช้ได้ในทรงประมาณว่าเราอยากดู YouTube เราอยากดูวิดีโอที่มันเป็น frame gen เนี่ย อันนี้มันพอทำได้อยู่นะฮะ ต่อมาสอบถามครับ จอของผม เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์แต่ตอนเปิดตรง frame rate มันขึ้น เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเพราะอะไรเหรอครับ เป็นบางเกมนะครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆเลย มีคนมาตอบว่า เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เลขหน้าคือเฟรมจริง หนึ่งร้อยห้าสิบ คือเฟรมที่ผ่านการทำ frame gen และแสดงออกมาให้เราเห็น จริงๆแล้วถ้าจอมีแค่ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เฟรมที่เห็นบนจอก็น่าจะแค่ เจ็ดสิบห้า เอฟ พี เอส ตามจอเหมือนเดิมครับ โอเค อันเนี้ยคือเป็นเป็นความรู้ที่ดีนะ เราเราชอบคอมเมนต์ของทั้งสองคนเลย แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นเป็นเกิดปัญหานะ มันเกิดปัญหา เพราะว่า lossless scaling เนี่ยมันไม่สร้างเฟรมเกิน มันจะไม่สร้างเฟรมเกินที่จอมีฮะ อย่างสมมติเรา run เกมได้ ร้อย เฮิร์ตซ์เรากดคูณสองมันควรจะได้ สองร้อย ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้กับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อะ มันจะเขียนว่า ร้อยทับหนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นการที่มันขึ้น เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันเกินเฮิร์ตของจอไปเนี่ยเป็นบั๊กนะครับ วิธีแก้ที่ปกติเราใช้เวลาเจอปัญหาแบบนี้มันมีปัญหาของคนอื่นขึ้นมาเหมือนกัน คือเปลี่ยน เอ พี ไอ ฮะ จริงๆเราเขียนไว้ในเม้นปักหมุดไว้แล้ว แต่ถ้ามาดูคลิปนี้ก็จะเห็นละเอียดหน่อย เวลาในหมวด frame gen เนี่ยเราสไลด์ลงมาได้ ลองเปลี่ยน Capture เอ พี ไอ ให้เป็นแบบอื่นดูฮะ เราก็จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คืออันบนดีสุด อันกลางลงลงมา อันล่างไม่ดี แต่ถ้าหากว่าอันบนมันใช้ไม่ได้ ก็ต้องใช้อันรองลงมา ลองดูครับ เคยเคยมีปัญหาแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นปัญหานะ <laughs> โอเค ต่อมาขอบคุณครับอ๋อขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาเมนเช่นกันครับ คลิปดีมากครับ ผ่านมาเห็นกดติดตามเลย เสียงน่าฟังอีก อธิบายก็ดี <laughs> ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณฮะ ก็จริงๆเราทำคลิปอื่นเยอะแยะ คลิปคลิปเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะแบบออกอังคารพฤหัสเสาร์ใช่ไหม แต่ว่าไอ้คลิปแบบเนี้ย คลิปที่เรามาทำเป็นคลิปอะไม่ได้ไลฟ์อะมันจะออกทุกวันอาทิตย์นะฮะ ก็ก็ดูกันได้ ต่อมาเกมแนว เอฟ พี เอส เช่น Fortnite จะเหมาะไหมครับ ผมกลัวเรื่อง delay ถ้าถ้ากลัวเรื่องนี้ก็ตอบตรงๆไว้ก่อนเลยว่าไม่เหมาะ ถ้าเราต้องการ reflex นำหน้าเนี่ย ต้องการการตอบสนองที่รวดเร็วนำหน้าเนี่ย ก็ไม่ดี แต่ถ้าเราเจอกันครึ่งทาง reflex ไม่แย่มาก แล้วต้องการเฟรมที่สูงขึ้นด้วย ฉันก็จะต้องบอกว่าพยายามปรับให้มันได้ หกสิบ เฟรมขึ้นไปเลยนะ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรพวกเนี้ย แล้วไปกดคูณให้มันไม่เกินเฮิร์ตจอ อย่างเช่น สมมุติเราใช้จอแบบ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตกด หกสิบ คูณ สี่ มันก็ยัง สองร้อยสี่สิบ เป๊ะใช่ไหม ฉันว่าการตอบสนองของการเล่นเกม หกสิบ เฟรมเนี่ย มันมันยังโอเคอยู่นะ เป็นเป็นครึ่งทางแล้วกันเป็นทางเลือกลองดูนะครับ อันนี้ยาวเหมือนกัน คลิปนี้จะเป็นตำนานของผมไปอีกยาวเลย เพราะดูแล้ว ห้าสิบ พอเห็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็รอ หกศูนย์เก้าศูนย์ ดีกว่า ตอนนั้นผมเลือก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตอนแรก ก็เพราะพลังดิบมันโหดกว่ารุ่นที่ราคาใกล้ๆกันพอสมควร ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็เอามาใช้กับจอที่ใกล้กับเจ้าของช่องก็คือ ทู เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ ทุกวันนี้ยังเล่นเกม ทู เค ได้สบาย แต่ล่าสุดเจอ Indiana Jones โปรแกรมนี้ก็ช่วยไม่ได้ เพราะมันตันที่ วี แรม เปิดแล้วแย่กว่าเดิม แต่ตัวการ์ดล้วนๆน่ะเล่นได้อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมที่ ทู เค Medium ต้องปรับ Medium เพราะว่า วี แรม เต็ม ตอนเล่นจริงการ์ดวิ่งแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ แปลว่าพลังดิบมันน่าจะได้ถึง Ultra แต่ว่าตันที่ วี แรม อ่า ปัญหาของการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่คือคือเราพวกเดียวกันเลยเนาะ ปัญหาของการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตอนฉันเล่น Red Dead อ่ะก็เหมือนกันก็คือ วี แรม มันเต็ม ซึ่งทำให้เราหัดเรียนรู้มาว่าการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะจริงๆมันปรับ Ultra ได้เกือบทุกเกมแหละ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องไปลด texture ต้องไปลดเงา อย่างตอนฉันเล่น Horizon เนี่ย จริงๆมันปรับได้เยอะมาก แต่ว่า texture ยังไงก็ไม่เกิน medium แล้วเงาก็ medium เหมือนกันฮะ ก็ลองดูลองดูจริงๆ Indiana อาจจะมีหลาย setting ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับ วี แรม ลองลดส่วนใหญ่นะคือ texture กับเงา มันกิน วี แรม ฮะ มีอยู่ สาม อย่างนะ ปัจจุบันเนี้ยที่มันที่มัน กิน วี แรม มากๆก็คือ texture เงาและ frame gen นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถัว สาม อย่างเนี้ยให้มันแบบอยู่ไม่เกิน วี แรม แปด กิกของเราได้เนี่ย ก็พลังดิบของเรามันยังเหลือไง ก็หวังว่าจะได้มาฟังเนาะ ต่อมาอยากทราบเพิ่มเติมครับ ผมเล่น FiveM จำเป็นต้องเปิด Windows Mode ไหมครับ ผมลองเป็น Full Screen แล้วเหมือนจะใช้ได้ ผม stream ด้วย ก็เลยไม่อยากใช้ Windows Mode ครับ อ่า อันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจผิด ไม่เชิงเข้าใจผิดหรอก แต่เราอยากจะบอกว่าต่อให้เปิด Windows Mode แล้วเรากด Scaling ไปอ่ะ มันจะเต็มจอนะ สมมติเราเปิด Windows Mode แบบจอไม่ใหญ่อ่ะ เวลาเรากด Scaling ไปปุ๊บ มันจะพยายามหาให้มันเต็มจอให้เองนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบมันจะ frame gen จอเล็กๆนะ อ่าอ่าอันนี้ อันนี้บอกไปก่อน แต่ถ้าหากว่า FiveM มัน full screen แล้วมันยังใช้ได้เนี่ย แปลว่าจริงๆ แล้วโปรแกรมเนี้ยมันเป็น borderless window อยู่ FiveM อาจจะไม่มี full screen จริงๆ ก็ได้ หรือมีวะ ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ครับ คือเราอยากจะบอกว่า Windows Mode ที่มันเป็นแบบ Windows แบบเนี้ย อ่า Windows เนี้ยใช้ได้แน่ๆ แต่ว่า borderless window ก็อาจจะใช้ได้ full screen ไม่รู้ครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ก็ขอหวังว่าคงจะได้ประโยชน์อะไรจากคำตอบเราไปเนาะ และสุดท้ายจากคลิป spoil หนังลิลลี่ชูชูอ๋อทำไมคอมเมนต์เมื่อ สอง เดือนที่แล้วมันถึงได้กลับขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย แต่ลองนี่ก็ก็เม้นเดิมด้วย อันนี้เราเคยตอบไปแล้ว คอมที่พระเอกใช้มันของ Apple หรอ สมัยนั้นเขาไม่ใช้ Windows พี ซี กันหรอ ยุค สองพัน ตลาดใหญ่เป็น Linux ครับ Windows ตามมาทีหลัง เอาเหรอ แล้วคอมที่พระเอกใช้นี่เป็น Linux ด้วยใช่ไหมไอตัวขาวๆเขียวๆนี่ฉันไม่รู้เลยจริงๆ เกิดไม่ทันนะพูดได้ไหม <laughs> เอาเอาพูดก็พูดได้อะฉันเกิดมาก็แบบ Windows เก้าห้าเก้าแปด แล้วอ่ะ มันมี interface แล้วอ่ะ <laughs> โอเค โอเค จากคลิปสอนใช้ lossless scaling สุดยอดครับ ผมเพิ่งรู้ว่าต้องทำแบบนี้ ใช่ใช่ มันมีหลายคนที่ ฉันว่ามันมีหลายคนที่พยายามแบบปั่นเฟรมไปให้เกินจอ ซึ่งซึ่งมันก็ดีนะ แต่มันก็เปลืองไฟหรือเปลืองอะไรพวกนี้ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะ กลายเป็นว่าทำแล้วดีขึ้น เช่น การ undervolt การ cap เฟรมเนี่ย จริงๆ แล้วมันอาจจะใช้แบบฮาร์ดแวร์ของเราไม่เต็มที่ การ์ดจอวิ่งไม่ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมเราดีกว่า แม้ว่าจะใช้ lossless scaling frame gen หรือเปล่าก็ตามอะเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ควรศึกษานะ ควรควรคนควรมีความรู้ไว้ถ้าเล่นเกมอะต่อมาคลิปตอบคอมเมนต์ จี ที เอ สี่ ซื้อที่ไหน สมัยก่อนเกือบ สิบ ปีแล้ว ผมซื้อ จี ที เอ สี่ จากร้านขายคีย์ใน Facebook แล้วก็มาใส่คีย์เล่นได้ปกติ แถมปัจจุบันได้อัปเกรดจากตัวปกติเป็นตัว Complete Edition ฟรีด้วย อ๋อ แปลว่าก็ต้องซื้อคีย์มาใส่ โอเค ตอบเหมือนคนอื่นๆ ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาเว็บที่มันขายคีย์เนาะ แต่ช่วงนี้มันหายากเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเว็บที่ขายคีย์อ่ะเขาไม่ลดราคาตามหน้า Steam ก็จะเซ็งๆนิดนึง มากลับมาที่คลิป lossless scaling กันอีกครั้ง ผมลองหลาย ๆ อย่างแล้วมัน lag กว่าเดิมเป็นเพราะอะไรเหรอครับ ผมลองในเกม Delta Force วิ่ง เอฟ พี เอส อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม พอใช้แล้ว เอฟ พี เอส กลับวิ่งแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เอง อ่ะ เริ่มจากถ้าเราพูดถึงเฟรมดิบ ถ้าเราพูดแบบ เอฟ พี เอส แบบถ้าสมมุติว่าเราเช็ค เอฟ พี เอส จาก เอ็ม เอส ไอ Afterburner หรือว่าหน้าเกมอะไรพวกเนี้ย ยังไงซะมันจะขึ้นเป็นเฟรมดิบ ถ้าเราใช้ lossless scaling แบบจากการ์ดจอวิ่ง เก้าสิบเก้า แล้วเรากดใช้เนี่ยเฟรมมันร่วงแน่นอน เพราะมันต้องเอาที่ส่วนหนึ่งไปทำ frame gen ใช่ไหม ในคลิปนี้เราเลยสอนว่า cap เฟรมก่อน ให้มันวิ่งไม่เกินนี้แล้วดูว่าการ์ดจอวิ่งเต็มหรือไม่เต็ม แล้วค่อยไปกด frame gen อีกทีหนึ่ง ถ้าดูจากสภาพการเขียน เอฟ พี เอส นี่คือไม่ได้ cap เฟรมใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเดา เราก็ไม่รู้แล้วว่าปัญหามันคืออะไรนะครับ ก็ลองดูลองดู ดูคลิปให้จบแล้วก็ทำตามวิธีไปก่อนเนาะ อันนี้ถ้าถ้าเข้าใจผิดก็แย้งมาได้ แต่ว่าลองลองทำดูก่อนนะครับ ต่อมาจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ต้องล็อก frame rate ในเกมที่เท่าไหร่แล้วครับ จริงๆเนี่ยฉันว่าโปรแกรมนี้มันจะดีที่สุดถ้าเราใช้จอเฟรมจอเฮิร์ตซ์สูงๆ เช่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เป็นต้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่า อ่ะเจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เนี่ยฉันว่าเราต้องให้เฟรมดิบมันเยอะพอสมควร ก็คือเป็น สามสิบเจ็ด เฟรม ล็อกไว้ที่ สามสิบเจ็ด แล้วกดคูณ สอง มันจะได้ เจ็ดสิบสี่ เฮิร์ตซ์ ก็ไม่ขี้เหร่สำหรับจอ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ใช่ไหม ก็ลองดูนะฮะ หวังว่าจะมาฟัง ต่อมาสามารถเล่นกับ จี ที เอ ห้า หรือว่า ไฟว์ เอ็ม ได้ไหมครับ เห็นใน Red Dead สอง พี่รัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ได้ ใช่ เราคิดว่าได้นะ ตราบใดที่เปิด Windows Mode ฉันว่า จี ที เอ เนี่ยมันจะมี Borderless Window Full Screen แล้วก็ Windows Mode ใช่ไหม ฉันว่าโหมดที่ work ที่สุดก็คือ Windows อะลองดูฮะ ใช้ได้ก็ฉันเล่น Red Dead สอง ได้จริงๆ จี ที เอ ก็แต่ จี ที เอ ฉันยังไม่เคยเล่นแบบใช้โปรแกรมนี้ ก็จะไม่การันตีแล้วกัน แต่มันน่าจะใช้ได้นะ ต่อมาคลิป Horizon Zero Dawn Remaster ผมว่าตัดคลิปบ่อยไป แทบจะทุก หนึ่งถึงสอง วินาที มันเลยดูงงๆมึนๆหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำนะครับ แต่ว่าก็เราก็ไม่มีปัญญาไม่มีเวลาไป ไปตัดคลิปเกมที่ยาวขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้นขอขายของเลยละกันว่าคนที่สมัคร member นั้นสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆไม่มีตัด เพราะว่านี่แหละเราตัดเพื่อให้เพื่อให้สมัคร member ก็ ห้าสิบ บาทอะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเราหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรคุณมากมาย แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเราอะเนาะอ่ะกลับมาที่คลิป Lossless Scaling ขอบคุณพี่มากเลยครับ ผมเคยซื้อมาแต่ใช้งานไม่เป็น ใช้แล้วเมาส์หน่วงก็เลย refund ไป ดูคลิปแล้วจะกดมากดใช้อีกรอบครับ อ่า อันเนี้ยวิธีแก้เนี้ยแก้ปัญหาภาพวุ้นได้ แต่แก้ปัญหาเมาส์หน่วงไม่รู้ได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าหากว่าเราแบบมีความ sensitive ต่อ reflex มากๆเนี่ยยังไงซะ frame gen ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เมาส์ latency หรือความหน่วงมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะของที่ไหน ของ NVIDIA ดี แอล เอส เอส Frame Gen มันอาจจะหน่วงน้อยหน่อย แต่ Lossless Scaling นี่คือมันไม่เกรงใจเรื่องนี้มันหน่วงแน่นอนนะฮะ ก็ถ้ามันหน่วงเนี่ยก็อย่าลืมไปเปิด Adjust Cursor Speed อย่างที่เราเคยตอบคอมเมนต์ก่อนๆไปแล้วกันนะครับ เอาล่ะ คราวนี้มีคนมาพิมพ์คอมเมนต์แล้วก็ฟังที่เราตอบด้วย แต่ว่าเขามา reply ในนี้อีกทีหนึ่ง มันจะขึ้นว่าเป็น reply แต่มันไม่ขึ้นใน noti คราวหน้าเนี่ยถ้าจะพิมพ์ต่อจากที่เราพูดตอบไปเนี่ยไปพิมพ์ในคลิปนั้นๆเลยดีกว่านะครับ เพราะอันเนี้ยเราบังเอิญเจอจริงๆ มันอาจจะมีคอมเมนต์ที่ถูก reply แล้วพลาดไปอีกเยอะ ถ้าหากเราไม่ได้ตอบ reply ของใครเนี่ยขอโทษด้วยนะฮะ แต่ว่าเราไม่เห็นจริงๆ อ่ะ มาว่ากัน ตัวเกมที่เปิดต้องใช้ Windows Mode ขนาดเท่าไหร่หรอคะ ที่บอกว่าต้องเล็กมากๆ อ่ะ ในกรณีนี้จอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ควรปรับจอ Windows Mode ขนาดเท่าไหร่ สำหรับเราก็ถ้าหากว่า Full เอช ดี มันวิ่งได้ อ่ะ เราเราเริ่มจากสมมุติแบบอันนี้เลยแล้วกันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เนี่ย หาร สาม ออกมาเหลือ สี่สิบแปด ถ้าเกมเราสามารถรัน Full เอช ดี แล้วล็อกเฟรมไว้ที่ สี่สิบแปด เฟรม และที่ในการ์ดจอยังเหลือเนี่ย คือไม่ต้องปรับอะไรเลยกด Frame Gen ปุ๊บใช้ได้ แต่ถ้าเราต้องการลด Resolution Scale แปลว่าเรารันไม่ค่อยไหว Resolution Scale ใน Frame Gen เนี่ย มันจะสร้างเฟรมที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี สมมุติปรับร้อยหนึ่งไปก่อน เพราะว่าจอ Full เอช ดี มันไม่ใหญ่ Windows Mode ขนาดเท่าไหร่ ฉันลองแนะนำก่อนว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลองดูก่อนก็ได้ แต่ก็สำหรับเราเราว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ นี่มันก็เล็กมากแล้วสำหรับจอ Full เอช ดี ถ้าหากว่าเกมเรารันที่ หนึ่งพันแปดสิบ ไม่ไหวก็ลดเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าลดถ้ามันยังไม่ไหวอีกก็คือการ์ดจอเราก็ต้องเก่าน่าดูแล้วนะ ถ้าหากมันรันที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สี่สิบแปด เฟรม ล็อกไว้นิ่งๆ ไม่ได้ โปรแกรมนี้ก็คงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ฉันว่า solution ถ้าฉันมีจอประมาณนี้นะ ฉันก็จะเล่นเกมที่ Windows Mode หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ และหลังจากนั้นล็อกไว้ที่ สี่สิบแปด เฟรม กดคูณ สาม แล้วก็เปิด Frame Gen ครับ น่าจะเป็นแบบนั้นถ้าได้นะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือการ์ดจอเราน่าจะหนักแล้วอะไรประมาณนี้ อาจจะถึงเวลาเปลี่ยนได้ ก็ลองดูครับ ลองดูหวังว่าจะได้มาฟังกันเนาะ ส่วนอันนี้คือคลิป Lossless Scaling การ์ดจอผมไหวครับ แต่ ซี พี ยู ไม่ไหว เด้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงๆ ทำให้เกมกระตุกเป็นช่วงๆ อ๋อ เกิดอาการ stuttering ถ้าช่วยถ้าใช้ตัวโปรแกรมนี้จะช่วยได้ไหมครับ เล่น Path of Exile สอง สเปค ไอ ห้า Gen สิบ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ แปด กิก แรม สิบหก อ่า เราว่าเราคิดว่านะ เราคิดว่าช่วยไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่วัดกันที่การ์ดจอ ถ้าการ์ดจอเราไหวใน frame rate ที่เราต้องการอยู่แล้ว มันก็ไม่ช่วยอะไร อ่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการเฟรมที่มันสูงขึ้นเนี่ย มันก็สามารถปรับได้ เราคาดเดาว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ย น่าจะเล่น Full เอช ดี ได้ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม เพราะว่า Path of Exile สอง มันเป็นเกมสไตล์นั้น เกมสไตล์แบบ Diablo อะไรพวกนี้ ถ้าหากเราต้องการให้มันเป็นแบบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม ถ้าเราใช้จอเฮิร์ตซ์สูงๆ มันก็ช่วยได้ แต่ถ้ามันตันที่ ซี พี ยู ซึ่งเกม Path of Exile เนี่ยเป็นเกมตัน ซี พี ยู ง่ายเพราะว่า unit มันเยอะ monster มันเยอะ ไอ้พวกเกม strategy หรือว่าเกมต่อสู้ที่มอนเยอะๆแบบเนี้ย ถ้ามันตัน ซี พี ยู เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็หวังว่าจะได้มาฟังคำตอบของเราแล้วกันเนาะ จากคลิป Lossless Scaling จอ Full เอช ดี หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ผมล็อกที่ เก้าสิบ ได้ไหมครับ แล้วพอกดคูณ สอง พอเป็น Windows Mode จอเล็ก ถ้าผมอยากให้มันเต็มจอต้องทำยังไงครับ โอเค ซึ่งมีคนมา reply ตอบว่าถ้าเฟรมจริงวิ่งได้ถึง เก้าสิบ ก็ได้ครับ แต่ถ้าเฟรมจริงวิ่งไม่นิ่งก็ควรลดลงมาแล้วคูณ สาม คูณ สาม มันจะวุ้นนิดๆ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เล่นได้ เออ คอมเมนต์นี้เขาเขาตอบดีเนาะ คือก็จริงอะแต่สำหรับสำหรับเราเนี่ย มันจะตัน ซี พี ยู บ้างตันการ์ดจอบ้าง ถ้าเฟรมเดิมวิ่งได้ถึง เก้าสิบ เนี่ย ก็ก็คือการ์ดจอเรามันก็แรงพอตัวแล้ว หรือว่ามันแล้วแต่เกมที่เราเล่นด้วยเนาะ อย่างแบบไอตัวอย่างที่เราใช้เนี่ย Horizon Zero Dawn Remaster ตอนนั้นน่ะ มันวิ่งแบบเต็มเนี่ยก็ได้แค่ หนึ่งร้อยห้า เฟรม แล้วถ้าเรากดล็อกเฟรมไว้เผื่อ frame gen น่ะ มันจะต้องลดลงไปแบบพอสมควร จริงๆ เลือก เก้าสิบ ก็ได้แล้วแต่เกมนะครับ ก็ไปลองดูว่ามันวิ่งได้นิ่ง ๆ หรือเปล่า ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องมาตอบก็คือ พอกด Windows Mode เปิด Frame Gen แล้วมันจอเล็ก เราควรจะทำยังไง เราก็ต้องตอบว่าไปเปิด Scaling ด้วยครับ อย่าเปิด Frame Gen อย่างเดียว เช่น ถ้าเราเปิดตรงนี้เป็น Auto Full Screen แล้วก็ Scaling Type เนี่ยเลือกมาสักอันนึง แอล เอส วัน ก็ได้ มันจะทำให้ Windows Mode ที่เราจอเล็กๆเนี่ยจอใหญ่ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิด Scaling กันด้วยนะฮะ ถ้าเล่น Windows Mode แบบ Windows Mode จริงๆเนี่ย ถ้าเปิด Borderless ก็ไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าเล่น Windows Mode ต้องเปิด Scaling นะครับ อ่ะ ต่อมาจากคลิปตอบคอมเมนต์หิวข้าวครับ หิวก็แดกข้าวห้าวก็ล้อเล่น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  หิวข้าวก็กินเถอะครับ ช่องช่องนี้ช่องนี้ไม่มีอะไรให้กินครับ แต่แต่น่าจะแบบมาคุยเล่นเฉยๆสวัสดีจ้ะ มากลับมาที่คลิป Lossless Scaling กันดีกว่า แนะนำโคตรดีใช้งานผิดมาตั้งนาน ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆครับ ก็ฉันว่าโปรแกรมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดใช้ง่ายอะนะ แต่ว่าถ้าใช้ดีๆอะมันก็เป็นโปรแกรมที่ดีฮะ เพิ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยครับ ขึ้นจอดำอยู่ ตอนนี้อยู่ในเกมช่วยหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาของคนที่เจอจอดำอะคือเปิด Full Screen หรือไม่ก็ Borderless Window ในบางแอป เพราะฉะนั้นเปิด Windows Mode ครับ Windows Mode ที่มันเป็นแบบจอจอไม่ใหญ่เนี่ยจอเล็กๆแบบเนี้ยลองเปิดดูนะครับ อ่ะ มามาต่อทำไมล็อกเฟรมไว้แล้วที่ หกสิบ แต่พอเปิดสเกลเฟรมเดิมจาก หกสิบ ลดเหลือ สามสิบอะครับ งง อันนี้เป็นปัญหาที่เกินเกินการแก้ไขของเรามันเป็นบั๊กเป็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือลองเปลี่ยน เอ พี ไอ เหมือนอย่างที่เราเคยบอกดูนะครับ สไลด์ลงไปหน้า frame gen มันจะมี เอ พี ไอ ลองเปลี่ยนจาก ดี เอ็กซ์ จี ไอ เป็นตัวอื่นดูนะครับ ต่อมาพอมาเห็นคลิปนี้แล้วทำให้รู้เลยว่าตอนโหลดมาใช้ผิดมาตลอดเลย อยากให้อธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับว่าในแอปมันมีติ๊กเปิดปิดทำอะไรได้บ้าง แบบง่ายๆ ถ้าใช้ดูคลิปหรืออะไรทำนองนี้ต้องทำแบบไหน ถ้าเป็นคลิปสอนแยกไปเลยคลิปก็น่าจะดีนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆครับผม ก็ อาจจะเป็นไปได้มั้งอาจจะเป็นไปได้ มันจะเริ่มเข้าไปสู่โซนที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ว่ามันก็อาจจะทำได้อาจจะทำได้ มันก็มีอะไรน่าสนใจที่เราละไว้ คือไอ้ part สอนใช้ lossless scaling นี่มันเป็น part แบบสอนเพื่อเล่นเกมล้วนๆเลยอะเนาะพอมันเป็นเรื่องอื่นก็เลยแบบถูกตัดตัดออกไป ก็อาจจะมีอาจจะมีในอนาคตเนาะก็ถ้าเราไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็คงมาทำอันนี้ต่อ ยังไงมันก็เป็นของที่มีประโยชน์อยู่แล้วใช่ไหมขอบคุณนะฮะ ต่อมาสอนลง mod ภาษาไทย Red Dead Redemption สอง สอนเร็วเกินดูไม่ทัน ตัวเองไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็ก็ต้องขออภัยด้วยคลิปคลิปนั้นน่ะมันเร็วจริง ๆ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบไอไอตอนนั้นน่ะมันเป็นการตัดมาจากในไลฟ์คือ คือฉันลงเองยังไงก็เลยให้คนอื่นลงตามแบบตามนั้นเลย ก็ก็เลยจะไม่ได้รอไม่ได้อธิบายอะไรเท่าไหร่ ก็ถ้าในอนาคตเราคงไม่ทำคลิปเร็วขนาดนั้นแล้วอะแต่ไม่รู้เหมือนกันคนชอบคลิปสั้นๆหรือเปล่าไอคลิปลง mod ภาษาไทยนี่สามนาทีเองมั้งก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวเราว่ามันก็เร็วไปจริงๆแหละ อันนี้เราเห็นด้วยเดี๋ยวเราจะไปลดลดดูแล้วกันนะครับ นั่นก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดที่เรามี